หนึ่งสองสาม โพ น้องโพ ไปดีก็พาท่านผู้ชมไปดูดิ
เสื้อใหม่เมืองทอง น้ำเงินแดงดำอ่ะครับไม่อยากจะ
อ๋อ น้ำเงินแดงดำ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นสีน้ำเงินเฉยๆแต่พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบลายๆหน่อย
คล้ายๆผ้าไหมนะ
เป็นแบบเป็นสีอะนะคะ ซึ่งก็เป็นฤดูกาลใหม่ก็จะเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวใหม่ ถ้าเป็นปีที่แล้วก็จะเป็นสีเหลือง ถ้าปีนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องถามนะว่าเราจะขออีกไหม <laughs> ว่าจะขออีกปะ
ขออยู่แล้วเนี่ยคนเนี้ยขออยู่แล้ว
ใครอ่ะ
สารัตเยลโล่
อยู่เย็น
เนี่ยมันเขียนว่าลายอะไรไม่รู้ ระหว่างปีที่แล้วที่เสื้อสวยที่สุดกับปีนี้ที่เสื้อสวยที่สุด
อ๋อ
คิดว่าสีน้ำเงินสวยสุดค่ะ
บนเรื่องสีนี้เพราะสีนี้มันตกยุคแล้ว
<laughs>
ปีที่แล้วมันจะเป็นลายเลือดหมูกับลายสีแดงแต่ปีนี้มันเป็น ลายสีแดงล้วนเลยครับ
อืมเฮ้ยรีวิวดีว่ะ เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยนี่ดีเลยว่ะอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
อยู่แล้ว อะครับ
เฮ้ยทำการบ้านว่ะ
นี่นะครับซึ่ง ปีนี้มันจะไม่มีกระดุมนะครับแต่ ปีที่แล้วมันจะมีกระดุมนะครับผม
โอ้ยเฮ้ยทำการบ้านว่ะโอ้โห
ซึ่งนี้ผลิตปี
เขาทำการบ้านว่ะ
อะไรไม่รู้นะครับเอ้ยวันอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือปี 2018 อันนี้ 2019 นะครับ
โอ้โหนี่ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
โอ้อยู่แล้วอ่ะ
<laughs> ทำการบ้านว่ะ
สปอนเซอร์ก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือลายนะครับผม
เออโอ้โห
แล้วก็
ยังไม่จบอีกเหรอ
เมืองทองเขาจะปรับหญ้าใหม่ด้วยนะครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเสื้อครับ
บดเดา ปีนี้ปีที่แล้วนะครับเขาผลิตปีที่แล้วนะครับมี 2018 นะครับ
ครับ
ซึ่งสารัตอยู่เป็นนะครับ
อยู่เย็นครับ
ผมเป็นกัปตันทีมเด่นสุด นะครับ
ครับ
แล้วก็สารัต สารจากกัปตันทีมสารก็คือคุยนะครับ ส่งคำพูดจากกัปตันทีม อันนี้พี่ซันเขาไม่ได้พูดเองนะครับเขาเขียนให้
<laughs> รู้ได้ไง โอ้ยอย่าปั่นดิ
อันนี้ก็เป็น ประวัติ ที่เราจะโชว์ก็เป็นหน้านี้นะครับผม
อ่ะ
นี่เด็กชายบดินทร์พรหมานะครับ แล้วก็เด็กชายภูวรักษ์คำสิงห์
อุ้ย อุ้ย ไม่ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นหน่อยดิ
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าเจอรูปนี้บ่อยแล้ว
โอ้โห เขาคนดังว่ะ
น่าครับผม แต่ครั้งแรกแล้วเนี่ยซื้อมาหาย หาเจอวันนี้ นี่ก็เป็นปากกานะครับผม เอาไว้เขียนลายเซ็น นี่ครับเขียน
แจกเหรอ
ใช่เขียนลายเซ็นถ้าใครอยากได้นะ วันไหนที่เจอโบ๊ทก็ขอได้
โอ้โห
แต่อย่าขอเยอะโบ๊ทม่วยมือ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์
โอ้โหลายเซ็น
อีก50
ก็คุณเซ็นยาวขนาดนี้อะไรมันเลยเมื่อยอ่ะ แล้วใส่เลยนะ
เอ็กซ์ตร้า
เอาแกะเลยแกะเลยแกะรีวิว
เอาแกะออกมาเอาแกะออกมา
ครับ
เอาไปแกะเลยนั่นรีวิวนั่นเลย
อันนี้ ว่ารีวิวโบ๊ทก็เลยได้ฟรีนะครับ
ไปคิดเพิ่มค่าถามพี่เนี่ย หรือเปล่า
เราจะมาแกะกันแล้วนะครับ ซึ่งในตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรูปกิเลนผยองนะครับ แล้วก็มีสปอนเซอร์แกนสปอร์ต มีโลโก้เมืองทอง แต่พลิกด้านหลังเป็น SCG กับยามาม่านะครับ
ยามาฮ่าไอ้แห่
พาม หาตัวแกะไม่เจอ ส่วนเสื้อนี้เอาไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือว่าใส่เองก็ได้นะครับผม แต่ย้ำว่าอย่ารีดนะครับผม ถ้ารีดแล้วเดี๋ยวมันจะร้อนทำให้โลโก้นี่ออกนะครับ ภายในตัวของมันก็จะเป็นลายทหาร เพิ่มเติมคือใส่สบายกว่าปีที่แล้ว
มันเป็นลายทหารยังไงอะ
นี่ลายแบบนี้
เขาเรียกลายทหารเหรอ
ใช่
ใครบอก
บดบอก ได้มาเอง
ใส่เสื้อกล้ามอยู่นะเดี๋ยวถอดเสื้อกล้ามนะ
โห
ใหญ่ตัดออก
ไม่ตัด
แล้วผู้หญิงเขาเลือกกันผม
โอ้โห เนี่ยยิงไม่ตัดเลย
เนี่ยใช่ยิ่งมาตัดก็รู้ ก็ใส่ได้นะครับ
เฮ้ยเสื้อรุ่นนี้รุ่นพิเศษนะ เจ้าของเสื้อต้องซักเอง
อ๋อ คนอื่นซักไม่ได้เหรอคะ
เสื้อรุ่นพิเศษคนอื่นซักไม่ได้เจ้าของเสื้อต้องซักเอง
นี่ครับมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ อุ้ยใส่สบายครับผม ดูที่ story นะครับ เบสจะเอาลงที่ story IG
รู้ได้ไง
รู้อยู่แล้วแหละ ขนาดว่าใส่เอ็มบัปเป้เบสยังเอาลงเลย
ให้พูดขายเสื้อเมืองทอง15 วิ one two three
ขายเสื้อเมืองทอง15 วิ
ไม่ใช่ พูดขายเสื้อโบ
ขายเสื้อนะครับ
เอาใหม่ เอาใหม่เลย take
หาไว้ท่านผู้ชม
ขาย story
ครับผมก็มีเสื้อเมืองทอง3ตัวนะครับ เป็นสีน้ำเงินสีขาวสีแดงสีดำสีขาวไม่มีมีแต่สีดำ
อันนั้นมันก็สี่ตัวแล้วสิคะ
ครับผมครับผมครับผมมีสีแดงนะครับในราคา990 บาทนะครับ แนะนำว่าสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าสวยที่สุดร้านทหารซื้อกันได้นะครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ย เป๊ะเวอร์
15 วิแน่นอน
สีแดงสีดำสีขาวไม่มี
ว้าว Amazing
เฮ้ยดีอ่ะ
ต้องมีตัวเคจุดเพราะชอบตัวเคจุด
พอแล้วมั้งเข้ากับนี้มันจะใส่
โอ้โห ภูวรักษ์มาแล
สวย้ไหม
ว สวย อุ้ยสวย เบสใส่สวยมาก
ไปซื้อเลย ไปซื้อเลย ถ้ายืมไม่ต้องขนาดนั้นเลยอ่ะภู
ว้าว ว้า
ห้ามรีด
ว
โอ้ย
ใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ยเย่สวยจัง
ใส่เลย
อุ้ยร้อนหลัง
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ไปเคลียร์ค่าเสียหาย
ขอบคุณครับ
โอ้ยภูหันมาดิ รีวิวหน่อย
อืม
1 2 3
นี่นะครับก็เป็นประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 6 คนนะครับที่โดดเด่นในปี 2018 นะครับผม
8 แล้วคนที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นคนนี้นะคะ
หน้าเลยมาแล้วนี่หน้านี้หน้านี้
ก็จะเป็นคนนี้นะคะ
อยู่แล้ว
ซึ่งนะคะเราจะซื้อกลับไปนะคะ2เล่มด้วยกันนะคะเราจะแจกให้กับผู้โชคดี
อันนี้เราซื้อมาเกือบ300นะครับ คุณต้องจ่ายเงิน100นะครับเราถึงจะให้
ไม่ใช่ เราซื้อไป2เล่มนะคะกับสำหรับผู้โชคดีที่ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ Q&A นะคะเอาคำถามที่โดนที่สุด แบบคำถามแบบว่าอายุเท่าไหร่มีแฟนหรือยังอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องถามแล้วเอาคำถามอื่นที่มันแบบเฮ้ยอ่านแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งว่าถามออกมาได้ไงอะไรเงี้ย2คำถามเท่านั้นนะคะรับไปเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ดึงให้มัน
โอเค กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อเสื้อเมืองทองกันเยอะๆนะครับ
เฮ้ยเป็นงานอีกแล้วโอ้โหเป็นงานซื้อได้ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไม่รู้จะได้ ชื่อช็อปเมืองทองสนาม SCG เมืองทองยูไนเต็ดใกล้ๆ Impact Arena ครับผม
สนาม SCG อยู่ตรงไหน
ทางลัดนะครับ อีกทางหนึ่งคือทางลัดสะพานไปมอธรรมศาสตร์นั่นแหละครับผม
ธรรมศาสตร์เฮ้ โอเคค่ะบ๊ายบาย